สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชดาพัฒน์ มูลเพีย อายุเก้าขวบ ชื่อเล่นไอเดียค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงลุงธิดาพลแสน อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ ชื่อเล่นน้องใบข้าวค่ะ เนื่องในโอกาสวันแม่ น้องข้าวพาแม่มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีค่ะ
ซึ่งข้างในนั้นก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองอุดร ไม่ว่าจะเป็นบ้านเชียง ภูพระบาท ส่วนชั้นสองก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกรมหลวงประจักษ์ ผู้สร้างเมืองอุดร เราก็จะมีห้องทหาร จี ไอ มีเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟที่เข้ามาในเมืองอุดรเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ที่ เขาถอนทหาร จี ไอ ออกไป อุดรธานีก็มีเศรษฐกิจอีกยุคหนึ่งก็คือยุคของ คนอุดรที่ไปทำงานที่ตะวันออกกลางหรือซาอุดิอาระเบีย เดี๋ยววันนี้ ลุงจะให้พี่สองคนเป็นพี่เลี้ยงพวกเรา ถ้าลุงไปเองเดี๋ยวพวกเราจะเก่ง
ห้องนี้เป็นห้องที่หนึ่งค่ะ ชื่อห้องว่าเมืองที่มีชีวิตค่ะ เป็นแผนผังของเมืองอุดรธานีค่ะ
นี้ห้องที่สองค่ะ เป็นประวัติอาคารราชินูทิศค่ะ
ห้องนี้จะเป็นห้องประวัติอาคารราชินูทิศนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็คือ ห้องตึกนี้จะอยู่ตั้งแต่สมัยรหกเลยค่ะ ก็จะเป็นคุณแม่ของรหกนะคะ ก็คือพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงค่ะ ได้ตั้งโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ที่จะสร้างโรงเรียนประจำมณฑลของจังหวัดอุดรโรงเรียนหญิงล้วนค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องที่สามค่ะ ชื่อห้องว่า มรดกจากบรรพบุรุษค่ะ
ห้องนี้เราจำลองเหมือนอยู่ที่บ้านเชียงเลยนะคะ ที่ว่าเราจะขุดพบเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าไหบ้านเชียงนะคะ แต่ว่าห้องนี้ก็จะเรียบเรียงประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ ว่าทำไมถึงมีบ้านเชียงนะคะ
ห้องนี้เป็นห้องที่สี่ค่ะ
ห้องกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมค่ะ ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานีค่ะ
ห้องนี้นะคะคือห้องพลตรีหลวงกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะคะ พระองค์นะคะเป็นคนที่ก่อตั้งเมืองอุดรนะคะ พระองค์นะคะเป็นลูกของรัชกาลที่สี่เป็นน้องของรัชกาลที่ห้านะคะ เกิดวันที่ห้าเมษายนพุทธศักราชสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า สวรรคตวันที่สิบห้ามกราคมพุทธศักราชสองพันสี่ ร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นศาสตราวุธประจำกายของพระองค์ท่านนะคะ ที่มาปราบฮ่อที่หลวงพระบางนะคะ ที่ประเทศลาวค่ะ ตรงกลางนะคะจะเป็นทวนส่วนด้านข้างสองอันนะคะ จะเป็นง้าวค่ะ วันที่ สิบแปด มกราคมนะคะ ในขณะที่พระองค์มาถึงนั้นนะคะ มันจะมีดอกจานหรือดอกทองกวาวนะคะ บานสะพรั่งทั่วเมืองนะคะ แล้วก็ลักษณะดอกจะคล้ายดอกจำปีค่ะ แล้วก็มีสีส้มหรือสีแสดนะคะ คนอุดรเลยใช้สีส้มหรือสีแสดเนี่ยนะคะ เป็นสีประจำจังหวัดอุดรธานีนะคะ แล้วก็ใช้ดอกจานหรือดอกทองกวาวนะคะ เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ในรัชสมัยหลวงพระองค์ท่านจึงเปิดโรงเรียนสำคัญสำคัญขึ้นหลายแห่ง
ห้องนี้นะคะจำลองขึ้นเป็นห้องเรียนประจำจังหวัดอุดรธานีนะคะหรือว่าโรงเรียนสตรีราชินูทิศนะคะ
อาทิเช่น โรงเรียนมหาดเล็กหลวง หรือโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยในปัจจุบัน
สร้างขึ้นนะคะเพื่อถวายแก่พระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะคะ
โรงเรียนเพาะช่างอันเป็นถิ่นกำเนิดศิลปิน
พระพระพันปีหลวงในรัชกาลที่หกค่ะ
จะยกฐานะโรงเรียนข้าราชการพลเรือน
ตรงจอกระดานดำตรงนี้นะคะก็จะฉาย
ขึ้นเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ประวัติความเป็นมาในห้องนี้ค่ะ
ในพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นับเป็นมหาวิทยาลัยแรกของไทย
ห้องนี้นะคะ ชื่อว่าห้อง จี ไอ ทหารเกณฑ์มากันนะคะ ที่ชื่อนี้นะคะ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยมี จี ไอ เข้ามาตอนที่หนูบอกห้องรถไฟเลยค่ะ เข้ามาบางส่วนก็รวบรวมแล้วประมาณ แปดพัน กว่านายค่ะ เข้ามาอยู่ที่นี่ค่ะ การค้าขายธุรกิจใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย วัฒนธรรมต่างๆค่ะ เข้ามาให้กับอุดรเรา แล้วก็มีเงินมากขึ้นค่ะ เพราะว่าได้ขายให้กับ จี ไอ ด้วยค่ะ
ก็จะมีทั้งโรงหนังวิต้า มีทั้งร้านตัดชุด แล้วก็ร้านกาแฟค่ะ แล้วก็มีทั้งร้านถ่ายรูปแล้วก็ร้านเสริมสวยด้วยค่ะ ที่เขานำเข้ามา
ห้องนี้เป็นห้องของดีเมืองอุดรธานีค่ะ